สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนนะ มาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะสำหรับ HONGFEI สาระเรื่องพืชเนาะเช้าๆเลยนะครับเนาะหกโมงกว่าเลยนะครับเนาะเมื่อวานผมก็ไม่ได้ทำคลิปลงเนาะผมก็ได้รีบมาทำตอนเช้านี่แหละเนาะเพราะผมก็จะได้ไปทำงานนะครับเนาะวันนี้นะผมก็ได้ไปเจอกับพืชชนิดหนึ่งนะครับเนาะเมื่อวานไม่ใช่วันนี้เด้อ <laughs> เมื่อวานนะผมไปเจอนะผมก็ได้ถ่ายไว้นะครับเนาะผมก็จะมาพาพี่น้องไปดูกันนะแล้วก็จะมาเล่าสรรพคุณให้พี่น้องฟังนะหลายท่านรู้ดีเลยนะครับร้อยละหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จะรู้ดีว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะครับเนาะ ก่อนเข้าเรื่องผมก็แนะนำเลยนะครับเนาะท่านใดที่นะครับเนาะชอบจริงๆนะครับเนาะค่อยดูจบนะแต่ท่านท่านใดที่อยากดูพอเอาความรู้นิดๆหน่อยๆก็นะสามนาทีสี่นาทีค่อยออกไปก็ได้นะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับเนาะดูไปพอนิดๆหน่อยๆก็ดูไปก็ออกไปก็ได้นะแต่ท่านใดต้องการความรู้มากๆนะครับเนาะก็สามารถดูจนจบก็ได้นะครับเนาะผมก็จะอัดแน่นๆให้เลยนะครับเนาะไปดูกันเลยนะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรกันนะหลายท่านคงรู้ดีเลยนะครับนี่เลยนะครับอยู่ต่อหน้าผมเลยนะอยู่อ่า อยู่ในไร่นานะครับนะของหน้าผมนะครับเนาะของน้าผมเองนะปลูกอยู่บนคันนาเลยนะครับเนาะต้นนี้นะต้นอ่าแก่แล้วนะครับเนาะสีต้นก็อาจจะยังไม่เหมือนสีต้นที่อ่อนๆนะครับเนาะสีต้นอ่อนๆมันจะสีต้นที่เขียวนะครับต้นไม้ชนิดนี้ต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นนุ่นนะครับเนาะภาษาบางพื้นที่นะครับเนาะดังเช่นภาษาอีสานบ้านผมจะเรียกต้นงิ้วนะครับที่ที่จริงนะที่จริงมันไม่ใช่อ่าต้นงิ้วนะครับต้นงิ้วแท้ๆมันจะเป็นงิ้วป่านะครับดอกจะสีแดงนะงิ้วป่าดอกจะสีแดงอันนี้คือต้นนุ่นนะครับเนาะต้นนุ่นนุ่นเขาเรียกว่าต้นนุ่นบ้านนะหรือภาคอีสานส่วนมากบ้านผมจะเรียกต้นงิ้วนะครับเนาะแต่มันมันก็ไม่ใช่เลยนะครับเนาะชื่ออื่นนะครับจะชื่อเรียกชื่อว่าง้าวงิ้วสายงิ้วสร้อยนะครับงิ้วน้อยนะครับเนาะอ่างิ้วก็ได้นะครับแต่จะเรียกงิ้วก็ได้เนาะแต่ที่จริงนะคน ทางภาคกลางนะครับส่วนมากเขาจะเรียกงิ้วนะครับไม่เรียกต้นเออส่วนมากเขาจะเรียกนุ้นนะครับเนาะต้นนุ่นอะไรเออต้นนุ่นเนาะไม่ใช่นุ้นเนาะนุ่นนะไม่ใช่งิ้วนะครับเนาะแต่บ้านผมจะเรียกงิ้วนั่นเองนะครับเนาะภาษาอีสานบ้านผมเนาะมาดูนะในเรื่องสรรพคุณทางยากันบ้างนะครับเนาะต้นงิ้วมันมีสรรพคุณทางยาอะไรกันบ้างนะครับเนาะแต่พี่น้องเนาะก็ดูลักษณะลำต้นลักษณะใบลักษณะผลลักษณะดอกโดยรวมไปเลยนะครับเนาะผมจะขึ้นภาพให้ดูเลยนะครับเนาะผมก็จะไม่แนะนำอะไรมากนะจะขึ้นภาพให้ดูเองนะครับเนาะแต่จะไปดูสรรพคุณทางยากันนะครับไปดูกันเลยเนาะส่วนสรรพคุณทางยานะครับสรรพคุณทางยาแรกเลยนะครับดอกแห้งมีสรรพคุณเป็นยาแก้ปวดได้นะครับดอกแห้งนะย้ำเลยว่าดอกแห้งของเขาเนาะมีสรรพคุณเป็นยาแก้ปวดนะครับใบอ่อนใช้กินเป็นยาแก้บวมแก้อะไรนะครับ ปวดฟกช้ำอะไรประมาณนี้นะใครที่มีอาการปวดฟกช้ำตามร่างกายเลยนะครับเนาะอันนี้ใบอ่อนของเขาช่วยได้เลยนะครับเนาะใบนำมาเผาไฟผสมกับขมิ้นอ้อยและข้าวสุกนะครับใช้เป็นยาพอกฝีให้แตกได้นะครับเนาะใครที่เป็นฝีนะตามร่างกายของเรามีแผลมีฝีมีหนองเนาะสามารถทำตามที่ผมบอกได้เลยนะครับเนาะมาตำผสมกันเลยนะไปอังไฟก่อนนะแล้วก็มาตำผสมกันแล้วก็ไปทาตรงที่เป็นหัวฝีนะจะช่วยในเรื่องนะครับเนาะรัดหัวฝีได้นะทำให้หัวฝีแตกเนาะจะทำให้ฝีของเราหายเร็วได้เลยนะครับเนาะส่วนรากนะครับมีสรรพคุณใช้เป็นยาแก้พิษแมลงป่องนะ <laughs> ใครที่โดนแมลงสัตว์กัดต่อยทั้งเช่นแมลงป่องต่อยนะครับเนาะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะลองไปทำดูเลยนะครับเนาะให้ฝนรากของเขาทาตรงที่โดนแมลงป่องต่อยนะจะช่วยในเรื่องนี้ได้นะครับเนาะ ใบนะครับใช้เป็นยาแก้โรคเรื้อนได้เช่นกันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเรื้อนตามสุนัขนะครับอันนี้ผมก็จำย้ำไว้เลยนะครับเรื้อนนะครับตามสุนัขนะให้นำใบของเขาไปตำให้ละเอียดแล้วมาทาตรงที่เป็นเรื้อนในสุนัขนะครับเนาะจะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะแต่ถ้าท่านใดนะกลัวสุนัขนะครับเลียแล้วเป็นพิษนะครับเนาะก็หาที่นะครับเนาะมารัดปากสุนัขไว้ก่อนนะครับเนาะเขามีขายอยู่เนาะที่รัดปากมาให้นะสุนัขกัดคนอะไรประมาณนี้ไม่ให้สุนัขเลียอันนี้ก็ไปหาซื้อมาก่อนก่อนที่จะทานะครับเนาะก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะส่วนผลอ่อนเนาะใช้เป็นยาฝาดสมานนะครับ นะใช้เป็นยาฝาดสมานได้ดีเช่นกันเลยนะครับผลอ่อนเลยส่วนในกรณีเปลือกนะครับเนาะจะใช้บำรุงกำหนัดนะครับเนาะกำหนัดคืออะไรนะกำหนัดคืออ่าผมจะพูดยังไงล่ะนะครับคืออารมณ์ทางเพศอะไรประมาณนี้นะพี่น้องก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะกำหนัดมันคืออะไรนะบางท่านก็ไม่เข้าใจเรื่องกำหนัดนะอ่าผมใบ้ๆว่าเป็นเกี่ยวกับทางเพศดีกว่านะครับเนาะส่วนยางของเขานะครับเนาะช่วยนะอ่าฤดูขาวมากเกินไปของสตรีได้นะครับเนาะ สตรีท่านใดนะครับที่มีประจำเดือนหรือฤดูขาวนั่นเองนะครับมากเกินไปนะยางของเขาช่วยได้นะแต่ส่วนใช้พี่น้องก็ต้องไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมดูอีกทีนะครับเนาะใบนะครับนำมาตำผสมกับน้ำหอมเนาะและขมิ้นผสมกับน้ำดื่มนะเป็นยาแก้ ท่อปัสสาวะอักเสบนะใครที่มีท่อปัสสาวะอักเสบนะครับเนาะปวดท่อปัสสาวะมากเลยนะครับเนาะหรือรวมแม้กระทั่งนะครับเนาะกระเพาะปัสสาวะอักเสบนั่นเองนะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับเนาะเปลือกต้นและรากมีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะได้ดีเลยนะครับเนาะชาวบ้านบางพื้นที่นะครับจะใช้เปลือกต้นนำมาผสมกับหมากนะลูกจันเทศและน้ำตาลนะทำเป็นยาขับปัสสาวะได้ดีเลยนะครับเนาะบางตำราจะทำอย่างนี้เลยนะครับเนาะส่วนเมล็ดและน้ำมันจากเมล็ดนะครับก็มีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะได้เช่นกันเลยนะครับเนาะบางตำราก็บอกเช่นนี้เหมือนกันเลยนะครับเนาะตามที่ผมไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมมานะก็เป็นแบบนี้เช่นกันเลยส่วนในเรื่องกรณีอื่นๆนะครับเนาะน้ำมันจากเมล็ดนะมีรสร้อนนะครับมีสรรพคุณเป็นยาระบายได้อีกนะใครที่เนาะท้องผูกไม่ถ่ายซะเลยอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เลยนะ ตำรายาพื้นบ้านทางอีสานนะครับจะใช้เปลือกต้นนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้นะครับเนาะอาหารเป็นพิษนะอันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะครับเนาะมันแก้อาหารเป็นพิษได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะแต่ถ้าอาหารเป็นพิษขั้นรุนแรงนะครับเนาะพี่น้องนะครับต้องรีบไปโรงพยาบาลดีกว่านะครับดีกว่าจะมาใช้สมุนไพรทางเลือกนะครับเนาะผมก็ไม่เคยใช้นะพี่น้องนะอันนี้ตามตำราเขาบอกไว้จริงๆนะครับเนาะผมก็พูดตามตำราที่บอกไว้นะครับรากมีรสจืดเอียนนะครับมีสรรพคุณเป็นยาแก้ท้องเสียได้อีกนะแก้บิดบิดเรื้อรังลำไส้ขี้เกียจนะครับหรือแม้กระทั่งลำไส้อักเสบอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะยางไม้มีสรรพคุณเป็นยาแก้ท้องร่วงได้อีกนะชาวต่างประเทศนะครับดังเช่นประเทศอะไรล่ะตามที่ผมจำได้ประเทศฟิลิปปินส์นะครับเนาะ ประเทศฟิลิปปินส์จะใช้เปลือกต้นเป็นยาโป้นะครับดื่มแก้หืดอะไรประมาณนี้นะครับเนาะอ่าดื่มอ่าแก้หืดเนาะอันนี้ในกรณีเปลือกนะครับนำมาต้มน้ำดื่มเนาะอ่าส่วนรากนะครับและเปลือกนะครับจะทำให้อาเจียนได้อีกนะใครที่เนาะอยากอาเจียนอะไรประมาณนี้นะ ก็นำรากของเขาและเปลือกไปต้มน้ำดื่มอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับเนาะส่วนวิธีการใช้พี่น้องก็ต้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูอยู่อีกทีนะครับเนาะในกรณีอื่นนะครับเปลือกต้นมีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้หวัดในเด็กได้อีกนะเด็กที่เป็นไข้หวัดนะครับเนาะนำเปลือกต้นของเขาไปต้มน้ำดื่มให้เด็กดื่มอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยเนาะแม้กระทั่งนะทั้งต้นเป็นยาแก้ไอได้อีกนะใครที่มีอาการไอมากๆนะครับนำเปลือกของเขามาอมก็ได้นำอะไรมาอมก็ได้นะแต่อย่าอมมากนะครับเนาะอ่ามันจะทำให้นะครับเนาะเป็นพิษยังไงนะครับเนาะจะทำให้ท้องร่วงได้นะท้องร่วงคืออะไรนะครับเพราะมันเป็นยาขับถ่ายอยู่แล้วเนาะมันจะทำให้ถ่ายได้อีกเลยนะครับเนาะต้นเปลือกนะครับต้นและเปลือกหรือทั้งต้นเลยนะครับใช้ต้มน้ำดื่มเป็นยาแก้ไข้ตามที่ผมว่าเลยนะครับเนาะหรือแม้กระทั่งนะอ่า เป็นยาแก้ไข้ป่า ไข้หวัดอะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะครับเนาะเปลือกต้นมีรสเย็นนะครับเอือนมีสรรพคุณนะครับรวมแม้กระทั่งนะเป็นแก้ร้อนในกระหายน้ำได้อีกนะหรือแม้กระทั่งนะครับร้อนจากอาการไข้อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้เช่นกันเลยนะครับพี่น้องเนาะส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับรากนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาบำรุงกำลังนะครับส่วนยางมีรสฝาดเมาก็มีสรรพคุณเป็นยาบำรุงกำลังได้เช่นกันเลยนะครับแม้กระทั่งยางและรากนะครับเนาะอันนี้ก็จะช่วยในเรื่องนี้ได้ใครที่นะครับกำลังไม่ดีนะรากสดนะครับนำมาคั้นเอาแต่น้ำนะครับเป็นยาแก้โรคเบาหวานได้อีกนะนำมาคั้นเอาแต่น้ำนะครับผสมน้ำเปล่าอีกทีแล้วดื่มนะครับเนาะก็จะช่วยในเรื่องนะแก้โรคเบาหวานได้อีกเลยนะครับเนาะใครที่เป็นโรคเบาหวานนะอันนี้ก็ต้องไปปรึกษาแพทย์แผนไทยดูอีกทีนะครับเนาะเพราะผมไม่ใช่หมอนะครับเนาะผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะครับพี่น้องเนาะผมย้ำเลยนะว่าผมไม่ใช่หมอนะครับผมมาให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นนะเพื่อให้พี่น้องนำชื่อของเขาไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลเพิ่มเติมดูอีกทีนะหรือผมก็มาให้นะสรรพคุณเบื้องต้นนะครับเนาะที่เขารักษามีอะไรบ้างนะครับที่รักษาได้พี่น้องจะได้นำชื่อของเขาไปถามแพทย์แผนไทยดูนะครับหรือไปปรึกษาแพทย์แผนไทยเพื่อจะทำเป็นยานะครับเนาะมาดูในเรื่องประโยชน์ของเขากันบ้างนะว่าเขามีประโยชน์ในเรื่องใดกันบ้างนะครับประโยชน์ของต้นนุ่นนะครับเนาะ ฝักที่ยังอ่อนๆมากนะครับเนื้อผลยังไม่ปุยนุ่นนะครับเนาะใช้เป็นอาหารได้นะโดยมารับประทานสดๆก็ได้หรือไปทำเป็นอาหารนะจะไปทำเป็นแกงนะครับแกงใส่เนื้อแกงอะไรได้หมดเลยนะครับผลของนุ่นเนาะอร่อยนะ ตอนยังไม่สุกจะมีรสฝาดมากนะครับเนาะใครที่เคยรับประทานนะครับเนาะสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับผลของเขาเนาะเมล็ดนะครับใช้สกัดอ่าเป็นน้ำมันพืชนะครับเนาะส่วนกากที่เหลือจะถูกนำไปใช้เป็นวัตถุดิบอุตสาหกรรมต่างๆเลยอย่างเช่นอาหารสัตว์นะครับเนาะอันนี้สามารถเป็นสกัดเป็นน้ำมันพืชได้เลยนะครับเนาะเมล็ดของนุ่นเนาะไส้นุ่นสามารถนำมานะครับเนาะใช้เพาะเห็ดฟางได้อีกเลยนะครับเนาะแม้กระทั่งนะมาทำหมอนทำเสื่อทำอะไรได้หมดเลยนะครับคนสมัยก่อนส่วนมากจะเอามานำมาทำเสื่อนะครับนุ่นข้างในเลยนะครับเนาะคนที่หยุดติดอยู่ กับเมล็ดนั่นแหละนะครับที่เรียกว่านุ่นนะครับหรือปุยนุ่นนะครับสามารถนำมายัดหมอนยัดอะไรตามที่ผมว่าได้เลยเช่นกันเลยนะครับตัวเนื้อไม้นะใช้ทำกระสวยทอผ้าได้อีกนะครับหรือ กระดาษนะครับเส้นใยรองเท้านะครับเนาะนำมาบดนะทำเป็นไม้อัดได้อีกเลยนะครับเนาะประโยชน์ของเขาก็เยอะจริงๆเลยนะครับเนาะแม้กระทั่งนะจะไปปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะเวลาเขาออกดอกออกผลจะสวยงามมากเลยนะครับเนาะมาดูในเรื่องถิ่นกำเนิดของเขากันบ้างนะครับพี่น้องเนาะว่าเขามีถิ่นกำเนิดในในที่ใด ต้นนุ่นนะมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้นะครับและต่อมาก็ได้แพร่กระจายไปยังเขตร้อนต่างๆเขตร้อนอื่นๆนะครับเนาะเช่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะต้นนุ่นเป็นพืชอ่าที่ชอบอยู่ในเขตร้อนนะครับสามารถพบได้ทุกที่เลยนะครับทั่วภูมิภาคเลยในประเทศไทยของเราเลยนะครับเนาะประเทศไทยนะครับเนาะก็มีเยอะเลยนะครับเนาะแต่ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมจะอยู่ในทวีปอเมริกาใต้นะครับเนาะบริเวณป่าเขตร้อนของประเทศเปรูนะอันนี้ก็สามารถพบได้เลยนะครับเนาะส่วนในภาคภูมิภาคนะเขตพื้นที่ต่างๆนะที่บ้านใกล้เราจะประเทศลาวประเทศอินเดีย ประเทศอ่าพม่านะครับเนาะหรือแม้กระทั่งนะประเทศกัมพูชาอันนี้ก็พบได้เยอะเลยนะครับเนาะประเทศเพื่อนบ้านใกล้ๆของเรานี้นะครับเนาะพบได้เยอะจริงๆเลยนะครับเนาะสำหรับ อี พี นี้นะครับเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะสำหรับ อี พี นี้ผมก็นะมาพูดมาเล่าสรรพคุณนะครับและลักษณะลำต้นลักษณะทุกอย่างเลยนะครับประโยชน์ของเขาเนาะนะผมกลัวทุกท่านนะครับลืมนะทุกท่านลืมประโยชน์ของเขากันบ้างนะครับกลัวทุกท่านหลายท่านลืมว่าธรรมชาติเคยให้อะไรกับเราบ้างนะครับเนาะสำหรับ อี พี นี้ผมก็เนาะบอกพี่น้องได้เลยว่าพี่พี่น้องนะควรอนุรักษ์ป่าไม้นะครับเพราะผมผมเนาะรณรงค์ไม่ให้ตัดไม้ทำลายป่านะครับเนาะให้รักป่ารักธรรมชาติจะดีกว่านะเพราะจะได้ให้ลูกหลานเราในอนาคตนะได้ซุกต้นและได้ศึกษากันต่อไปนะครับสำหรับ อี พี นี้ผมขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมขอบคุณครับ